สวัสดีค่ะทุกคนมาเป็นเพื่อนฟังเรื่องเล่าจากไพ่ยิปซีไปด้วยกันนะคะ ก็เป็นการเล่าเรื่องราวผ่านข้อความจากหน้าไพ่ที่เปิดขึ้นมาเนาะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ บางทีอาจจะได้แนวคิดข้อคิดหรือกำลังใจดีๆกลับไปนะคะ พลังงานข้อความในวันนี้ที่อยากจะสื่อถึงทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ถ้ามองถึงพลังงานในปัจจุบัน ตอนนี้มันเหมือนว่าพลังงานของราชาดาบเนาะเหมือนเวลาที่คุณจะตัดสินใจหรือทำอะไรนะคะ คุณรู้ว่าคุณมีเป้าหมายที่มันชัดเจนมากขึ้นให้กับตัวเองและใช้ความคิดเหตุผลสติในการนำพาชีวิตมากขึ้นนะคะ ตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่เก่งนะคะ เก่งฉลาดแต่คุณจะเป็นคนที่นิ่งนะคะ ความนิ่งของคุณอ่ะมันเหมือนกับทำให้คนอื่นคิดว่าคุณไม่รู้แต่แท้จริงแล้วอ่ะคุณรู้ทุกอย่างเผลอๆนะ คุณเป็นคนที่มีเซนส์หรือที่เรียกว่าสัญชาตญาณซึ่งบอกได้เลยว่าพลังงานของราชาดาบอ่ะถ้ามองถึงสภาพจิตใจก็คือในตอนนี้คือใจอ่ะแข็งแกร่งขึ้นเยอะมาก ก็เคยเจออะไรที่แบบเป็นความเจ็บปวดมาก่อน แต่ตอนนี้คุณผ่านจุดๆนั้นมา สิ่งที่คุณได้รับก็คือใจที่มันแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าสิ่งที่คุณเจอหรือสิ่งที่คุณรู้ ในอดีตสำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณคนที่เขาไม่ซื่อสัตย์ต่อคุณ คุณก็จับได้หรือว่ารู้จากสัญชาตญาณของคุณนี่แหละ แต่คุณจะไม่โวยวายคุณเลือกที่จะดูว่าเขาจะทำยังไงต่อไป เขาตั้งใจ เขาเผลอ หรือเขาพลั้งพลั้งพลาดไป อันนี้คือพลังงานคุณในอดีตนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่ามีพลังงานเก้าถ้วยปิดท้าย เป็นอะไรที่บอกว่าคุณกำลังเข้าสู่ช่วงที่คุณมีความสุขกับตัวเองอ่ะ มันเหมือนกับ คุณเริ่มกลับมาค้นพบว่าไม่มีเขาอยู่ในความสัมพันธ์หรือไม่มีเขาอยู่ในชีวิตน่ะ คุณได้ค้นพบว่าชีวิตมันโคตรโล่งอ่ะ มันโคตรสบายใจอ่ะ ไม่ต้องมีความรู้สึกที่คอยระแวงว่าเขา จะไปแอบแชทแอบคุยแอบนัดเจอใคร ตอนนี้ไม่มีแล้วความรู้สึกนั้น มันกลายเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเบาสบายโล่งไม่ต้องคิดมากอ่ะ อืมนะคะ อันนี้คือพลังงานของคุณที่สื่อได้อย่างชัดเจนว่าเริ่มที่จะมีความสุขกลับมาหาตัวเองแล้วนะคะ มาดูซิเรื่องราวในสิ่งที่ไพ่อยากจะเล่านะคะ พลังงานของโอ้ เขาจะกลับมานะคะ บอกได้เลยว่าคนที่เคยทรยศ หรือไม่ซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์ดูสิ มีทั้งพลังงานของหกถ้วยกับ Judgment นะคะ เป็นอะไรที่แบบ บอกยืนยันนะว่าคนคนนั้นอยากจะกลับมานะคะ เดี๋ยวเรามาดู ไพ่ ที่เราเปิดขึ้นมาให้ครบเนาะนะคะ พลังงานหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ มีพลังงานของชาวราศีพฤษภ พลังงานของชาวราศีมิถุน พลังงานผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ข้อความไพ่บอกว่า ในอดีตนะคะ คนคนนั้นน่ะ ที่เคยเดินจากคุณไปหรือที่เคยทิ้งคุณไปอ่ะ ซึ่งบอกได้เลยว่า เขาเจอคนที่เด็กกว่า อืมนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบหลงไปกับความหวาน หลงไปกับการที่ เหมือนตื่นเต้นหรือของใหม่ๆ ซึ่งบางทีอ่ะ คนคนเนี้ยที่เขาหลงอ่ะ เขาอาจจะแชทจะคุยกันไม่กี่วันก็เป็นได้ อาจจะถ้ามองตามข้อความให้อาจจะแบบสิบเอ็ดวันน่ะ เออ แล้วคนคนนี้เขาก็มาบอกเลิกคุณ เหมือนเขาบอกว่า เขาเจอคนที่ใช่ คนที่ทำให้เขารู้สึกว่า รักครั้งเนี้ย คนคนนี้ทำให้เขารู้สึกว่า เขามีความสุข อืม นะคะ อันเนี้ยคือพลังงานที่แบบ เขาบอกกับคุณนะว่าคนใหม่อ่ะ คือสวรรค์แห่งความสุขของเขา อะไรประมาณนี้ก็เป็นได้ ซึ่งก็อาจจะเจอกันแค่ไม่กี่วันนะ นะคะ ซึ่งบอกได้เลย ถ้ามองถึงความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ยาวนานอ่ะ ยี่สิบ ปีอะนะคะ ความสัมพันธ์กับคุณ ยี่สิบ ปี แต่ในวันที่คุณจับได้ เขากลับมาบอกคุณว่า เขาเจอคนที่ทำให้เขา มีความสุข คนคนนั้นน่ะ คือคนใหม่ที่อายุน้อยกว่า คนคนนั้นคือสวรรค์แห่งความสุขของเขา อะไรประมาณนั้นนะคะ พอเขาพูดในลักษณะนี้ถามว่าคุณเจ็บไหม คุณเจ็บนะคะ มันเหมือนกับเป็นสิ่งที่คุณบอกกับตัวเองนะคะว่า แล้ว คุณล่ะ อืม นะคะ ทำไมเขาถึงทำแบบนี้ ทั้งๆที่ ตลอดระยะเวลาในความสัมพันธ์ ยี่สิบ ปีเนี่ย อืม นะคะ คุณต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่เขามา แต่แล้ว เขากลับเลือกคนที่เพิ่งเจอกันแค่ไม่กี่วัน ทำไมเขาถึงทำแบบนี้ ทำไมเขาถึงเลือกคนที่เพิ่งจะเจอแค่ไม่กี่วัน แล้วเลือกที่จะทิ้งคุณคนที่ให้เวลาเขา มาทั้งชีวิต อืม นะคะ อันเนี้ยมันยิ่งทำให้คุณเจ็บ มันเหมือน คุณรู้สึกว่า อืม คนที่เพิ่งจะเจอ เขากลับมองเห็นความดี เห็นอะไรต่างๆมากมาย แล้วมองว่ามันเป็นความรัก แต่กับคุณล่ะ คนที่อยู่มาด้วยกันตั้งเนิ่นนาน แต่กลับบอกว่า คุณไม่ใช่ความสุขของเขา เนี่ย คือสิ่งที่เขาบอกกับคุณในวันที่เขาตัดสินใจเลือกคนใหม่ ซึ่งบอกได้เลยว่าคนใหม่อายุน้อยกว่า อาจจะรู้จักกันแค่ไม่กี่วัน ถ้าตามหน้าไพ่คือ สิบเอ็ด วัน แต่สำหรับคุณน่ะ ยี่สิบ ปี เขาเลือกคนใหม่ อันนี้คือพลังงานไพ่นะคะ ช่วงที่เขาเดินจากความสัมพันธ์เนี่ย มันทำให้คุณติดอยู่ในวังวนความคิดเหมือนกันนะว่า มันเกิดอะไรขึ้น แล้วคุณก็มีคำถาม ถามเขาเหมือนกันนะ ว่าคิดดีแล้วใช่ไหม ที่เธอเลือกคนใหม่ ที่เพิ่งจะเจอกันแค่ไม่กี่วัน กับฉัน คนที่ต่อสู้ ร่วมทุกข์ ร่วมสุขกับเธอมาตั้ง ยี่สิบ ปี เธอบอกว่าเธอไม่มีความสุข เธอบอกว่าฉันไม่ใช่ความสุข ซึ่งเขาก็ตอบอย่างมั่นใจว่า คนใหม่คือสวรรค์แห่งความสุขของเขา เขาก็เลยเลือกที่จะทิ้งคุณไปเริ่มต้นกับคนใหม่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ในวันที่เขารู้สึกอยากจะกลับมาหาคุณพลังงานของหกถ้วย มันเกิดอะไรนะคะ มันกลายเป็นว่าเขาไปติดกับดักเนาะ เพราะว่าคนที่เขาไปเริ่มต้นใหม่ด้วยที่อายุยังน้อย อืม เพราะฉะนั้นนะคะ มันเลยกลายเป็นพลังงานที่เขาไม่ได้รับอิสระ เขาต้องทำตามความต้องการของคนใหม่ ไม่ว่าอยากได้นู่นนี่นั่น ไม่ว่าจะเป็นการคอยดูแล support อะไรต่างๆ การจ่ายการเปย์ การ support ในเรื่องอาหารการกินการดูแลทุกอย่าง ซึ่งพอช่วงแรกๆอ่ะเขาก็ยังพอทำไหวนะ อืม นะคะ แต่พอนานๆเข้า เขาเริ่มที่จะคิดถึงคุณ เพราะอะไร เพราะอยู่กับคุณเขาสบายไง คุณทำให้ คุณทำอาหาร ทำงานบ้าน ทำนู่นนั่นคือคุณดูแล support เขาอย่างดีอ่ะ แต่ในวันที่เขามาบอกกับคุณคือ มันเป็นพลังงานที่เขาหลง เขามองว่าคนคนนั้นคือสวรรค์ ก็เลยเลือกที่จะทิ้งคุณไปเริ่มต้นกับคนใหม่ ช่วงแรกๆเขาก็โอเค ทำให้หลังๆมาพอนานเข้า เริ่มที่จะไม่ไหว เริ่มที่จะคิดถึงคุณว่า เฮ้ย อยู่กับคุณนี่โคตรสบายเลยอ่ะ คุณทำให้หมด คุณดูแลจัดการเป็นอย่างดี แต่พอไปอยู่กับคนใหม่ ซึ่งอายุน้อยกว่า เขากลับทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยทำให้ คนใหม่ไม่ได้ทำให้เขา แต่เขาเป็นคนที่ support สนับสนุนจ่ายและทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง อืม นะคะ มันเป็นพลังงานที่เขาเริ่มที่อยากจะกลับมาละ เริ่มที่จะคิดละนะคะว่าเขาเริ่มที่จะเห็นความเป็นจริงแล้วไงว่า ไอ้คนที่เขามองในวันที่เขาบอกกับคุณนะว่า คนคนนี้คือสวรรค์แห่งความสุขของเขา เขาต้องการที่จะไปเริ่มต้นกับคนใหม่ คนนี้คือคนที่เขาเจอแล้วว่ามันคือความสุข มันคือความรัก พออยู่ไม่นานอะบอกได้เลยว่าบางทีอะอาจจะแปดเดือน เจ็ดเดือนแปดเดือนก็เป็นได้นะคะเริ่มที่จะไม่ไหวแล้วอะเพราะตอนอยู่กับคุณสบายพอมาอยู่กับคนคนนี้ ทำให้เขาทุกอย่าง อืมเริ่มคิดถึงตอนที่อยู่กับคุณแล้วเขาเริ่มที่จะคิดถึงคุณคิดถึงสิ่งต่างๆที่คุณเคยทำให้กับเขา ตอนนี้แหละมันทำให้เขา เริ่มที่จะสำนึกละ อืมประกอบกับถ้ามองดูนะ มันอาจจะเป็นจังหวะที่จ่ายไปเยอะไง นะคะจ่ายไปไปเยอะกระเป๋าเริ่มจะแบนละอืมเริ่มที่จะคิดถึงคุณขึ้นมาละนะคะ ซึ่งในเวลานี้ บอกได้เลยว่าเขาคิดถึงคุณเขาอยากจะมาแก้ตัวเขาอยากจะมาขอคืนดี แต่มันเป็นวันที่ พลังงานของคุณน่ะ เนี่ยนะคะคือตอนนี้พลังงานของคุณคือแบบว่าเริ่มชิลแล้วอะ เริ่มที่จะออกเที่ยวตามสไตล์คนโสดแล้วอะอยากไปเที่ยวไหนไปอยากจะไปหาความสุขให้กับตัวเองอยากทำอะไรก็คือทำอะ เพราะคุณเริ่มที่จะรู้แล้วว่า ในวันที่ไม่มีเขาอะคือมันไม่มีความรู้สึกระแวงเลยนะ ว่าเขาจะไปแอบแชทแอบคุยแอบนัดเจอกับใครมันเป็นอะไรที่แบบได้รับความสบายใจมากขึ้นน่ะอยากทำอะไรอยากกินอะไรคือแบบ ได้กินได้เที่ยวได้ทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำ แต่พลังงานของเขาอยากจะกลับมาอืมแล้วคุณก็มันเหมือนกับเนี่ย ตัวคุณน่ะพอเวลาคุณอยู่ด้วยตัวของคุณเองอ่ะคุณก็เริ่มที่จะตั้งใจสร้างชีวิตของตัวคุณเองอ่ะเพราะคุณมองว่า ในวันที่ไม่มีเขาหรือว่าแม้จะมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ มันทำให้คุณได้เปลี่ยนมุมมองความคิด ว่าการอยู่ด้วยตัวเองการพึ่งตัวเองอ่ะมันเป็นอะไรที่ปลอดภัยที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณไม่หยุดเลยก็คือเป็นในเรื่องของ การพัฒนาตัวคุณเอง การหาความรู้ให้ตัวเองการสร้างคุณค่าให้ตัวเอง คุณมาโฟกัสที่งานกับเงิน คุณตั้งใจสร้างฐานชีวิตของตัวเองให้มันมั่นคง ที่คุณมองว่า คุณจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวของคุณเองคุณจะรับผิดชอบชีวิตของคุณเองได้ ซึ่งบอกได้เลยว่าชีวิตของคุณหลังจากที่ เขาเดินออกจากความสัมพันธ์หรือว่าทิ้งคุณไป มันกลับดีขึ้นน่ะ จนมันทำให้คุณได้รู้ว่าเออนี่แหละมันคือความสุข อืมนะคะเพราะพลังงานของห้าถ้วยมันเป็นพลังงานของเขา เขาคิดถึงคุณเขาคิดถึงในสิ่งที่เขาทำกับคุณวันนั้น เขาเป็นคนเดินหันหลังให้จากจากคุณน่ะเขาเป็นคนทิ้งคุณน่ะนะ แต่ในวันที่เขาไปติด กับดัก ซึ่ง มันเป็นกับดักที่เขาตัดสินใจเองแหละ เพราะเขาหลงกับสิ่งใหม่ตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ อืมนะคะมันเลยเป็นพลังงานที่บอกได้เลยว่า พอไปเจอแล้วอยู่ได้ไม่นาน เจ็ดเดือนแปดเดือนเริ่มที่จะคิดถึงคุณ อืมนะคะซึ่งบอกได้เลยว่า ในความจริงที่เขายอมรับในตอนนี้ก็คือ ตัวเขาเอง ตัดสินใจผิด เขาเสียคนที่เคยดูแลเขาอย่างดี ในอดีตนั่นก็คือคุณไปแล้ว เพราะตัวเขาเองเป็นคนที่บอกกับคุณเองว่า เขาเจอคนที่เป็นเหมือนสวรรค์หรือความสุขของเขาก็คือคนใหม่ ที่เขาอยากจะไปเริ่มต้นสร้างชีวิตใหม่ แล้วทิ้งคุณไป อืมนะคะ ถ้าถามถึงความรู้สึกของคุณเนาะ พลังงานของ The Hierophant กับ The Lover นะคะ ถ้ามองถึงความรู้สึกในวันที่เขามาบอกกับคุณนะก็เชื่อว่าในความเป็นจริงอ่ะ คุณรักเขาแบบจริงจังแหละ เพราะอยู่ด้วยกันมาตั้ง ยี่สิบ ปีไง มันมีความรักความหวังดีความจริงใจอยู่แล้วนะคะ แต่ในวันนี้คุณรู้สึกว่าผูกพันก็จริงรักก็จริง แต่คุณอ่ะจะไม่กลับไปให้เขาทำร้ายอีกแล้ว ซึ่งมันเป็นอะไรที่คุณได้เรียนรู้อย่างชัดเจนว่า ในความสัมพันธ์น่ะ ถึงแม้ว่าจะรักจะผูกพันมากมายแค่ไหน แต่ถ้า ในความสัมพันธ์นั้นอยู่ด้วยกันไปแล้ว อีกคนดิ้นรนที่จะไปหาความสุขจากที่อื่น โดยที่ไม่แคร์ความรู้สึกของคนที่ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันมา ก็ยากที่จะมีความสุข เพราะฉะนั้น บทเรียนนี้มันจึงทำให้คุณได้รู้ว่า แท้จริงแล้วอะ ความสุข ของชีวิตคนเราอะ บางทีการที่ได้อยู่คนเดียวได้ทำอะไรในสิ่งที่คุณอยากจะทำอ่ะ มันเป็นอะไรที่ อาจจะมีความสุขมากกว่าการมีคู่ชีวิตก็เป็นได้ เนี่ยนะคะ ทีนี้เรามาดูว่า เมื่อเขาจะกลับมาเนาะ ไพ่อ่ะ อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ไพ่สี่ไม้เท้านะคะไพ่บอกว่า ชีวิตของคุณในตอนนี้คุณมีความสุขนะ ความสุขกับเพื่อน ความสุขกับการเที่ยวความสุขกับ ในลักษณะที่มันไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบคู่รักหรือคนรักอะแต่มันเป็นอะไรที่บอกเลยว่า คุณมีความสุขมีความมั่นคง มีความรักดีๆที่คุณสร้างมันขึ้นมานี่แหละ อืมนะคะ เนี่ย ต่อมานะคะข้อความไพ่บอกว่าเด็กถือเหรียญนะคะ ไพ่บอกว่าการเริ่มต้นใหม่อะรอคุณอยู่ข้างหน้านะ อืมนั่นสื่อได้เลยนะคะว่า ถ้าคุณคาดหวังถึงความรักครั้งใหม่ โอกาสใหม่ๆรอคุณอยู่ข้างหน้า ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เข้ามาแบบรวดเร็วแต่บางครั้งเชื่อได้เลยว่า เมื่อไหร่ที่คุณ มีความสุขกับตัวเองมากพอ ในชีวิตโสดมากพอ รักตัวเองมากพอสร้างคุณค่าให้กับตัวเองมากพอ สร้างมาตรฐานให้กับตัวคุณ อย่างมั่นคงอ่ะ เชื่อเถอะค่ะว่า พลังงานคนที่เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ จะมาในจังหวะแล้วก็เวลาที่ใช่เสมอ อืมนะคะ สุดท้ายนะคะ The Death นี่นะคะ พลังงานไพ่บอกอย่างชัดเจนนะคะว่าเมื่อคุณตัดเขาไปแล้ว แม้จะยังรู้สึกว่ามีความผูกพัน ก็จงตัดให้ขาดนะคะ เพราะการตัดให้ขาดน่ะ มันก็คือการปลดปล่อยนะคะ ปล่อยเขาไปแล้วก็แล้วแต่ว่าชีวิตเขาจะจัดการตัวเขายังไง เพราะในวันที่ เขาเดินหันหลังให้คุณหรือว่าทิ้งคุณไป เขายังไม่เคยคิดเลยว่า คุณจะอยู่ยังไง จะกินยังไง จะมีชีวิตเป็นยังไง ไม่ เขามุ่งหน้าไปเริ่มต้นกับคนใหม่เฉยเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นพลังงานไพ่ก็เลยบอกว่า วันนี้มันเป็นโอกาสของคุณ ที่คุณจะตัดให้ขาด แล้วก็ปล่อย ปล่อยให้เขาใช้ชีวิตตาม ผลที่เขาได้ตัดสินใจเลือก ในเมื่อเขาบอกว่า คนเนี้ยนะคะ คือสวรรค์แห่งความสุข ก็ปล่อยให้เขาไปเจอ สวรรค์แห่งความสุขที่เขาบอกกับคุณ อืมนะคะ ไม่ว่าเขาจะมีวิธีการมาง้อคุณยังไงก็แล้วแต่ แต่อย่าลืมนึกถึงวันที่เขาบอกกับคุณ ในวันที่เขาทิ้งหรือว่าเดินจากคุณไป โดยที่ไม่ได้คิดถึงความห่วงใยหรือว่าใส่ใจคุณเลยว่าคุณจะ เป็นอยู่ยังไง เขาคิดถึงแต่เพียงตัวเขาว่าต้องการที่จะไปเริ่มต้น สร้างชีวิตใหม่ ระหว่างเขากับคนใหม่เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ พลังงาน The Death ชัดเจนนะคะ ตัดให้ขาด ปล่อยเขาไป ปิดประตูเก่า และจงเปิดทางให้โอกาสใหม่ๆ ที่คู่ควรกับคุณจริงๆ ซึ่ง รอคุณอยู่ ในอนาคต แค่เพียงรอให้คุณสร้างมาตรฐาน ให้กับชีวิตคุณอย่างมั่นคง คำว่าสร้างมาตรฐานสื่อถึงว่าคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณรู้ว่า ถ้าคุณเจอความรักครั้งใหม่ เมื่อคุณสัมผัสได้ว่ามันไม่ใช่ คุณก็พร้อมที่จะตัดใจและเดินออก หรือบางที การปรับเปลี่ยนเรียนรู้และเข้าใจ คุณจะมีขอบเขตที่ชัดเจนว่า คุณเปลี่ยนได้แค่ไหน คือแสดงความเป็นตัวคุณให้อีกฝ่ายได้รู้ว่าคุณมีจุดยืนยังไง ในวันนั้นแหละ ถ้าสิ่งสิ่งนี้ของคุณมันมีมาตรฐานและ แข็งแกร่งพอ เชื่อเถอะค่ะว่า ความรักหรือโอกาสใหม่ๆ รอคุณอยู่และ เดินเข้ามาในเส้นทางวงจรชีวิตคุณอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงาน ไพ่ที่อยากจะสื่อถึง ทุกคนนะคะไพ่อยากจะบอกว่า เมื่อเขาคนนั้นมองไม่เห็นคุณค่า ความรักความซื่อสัตย์ มองไม่เห็น ความผูกพันช่วงระยะเวลาที่เคียงบ่าเคียงไหล่กันมาตลอดระยะเวลาที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์กับเขา แต่เขาให้ความสำคัญกับสิ่งใหม่ที่เขาเพิ่งเจอแค่ไม่กี่วันก็ปล่อยเขาไปค่ะ อย่ารั้งไว้ เชื่อเถอะค่ะว่าเมื่อเขาเลือกที่จะไปเจอสิ่งใหม่ๆ ถ้าเมื่อไหร่ที่เขารู้ว่าสิ่งใหม่มันไม่เป็นไปตามที่คิด นั่นแหละมันคือผลกรรมที่เขาจะได้รับ สิ่งที่เขาจะได้รับแน่นอน ถ้ามันไม่เป็นไปตามที่คิดคืออะไร ทุกข์ใจ เผลอๆหมดเนื้อหมดตัว เผลอๆต้องยอมทนอยู่ในความสัมพันธ์นั้น อืม นะคะ ให้เขาไปเผชิญกับผลกรรมจากการตัดสินใจของเขา อันนี้คือพลังงานที่ไพ่อยากจะสื่อนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบอยากจะบอกกับคุณอย่างมากเลยนะคะว่าถ้าใครมองไม่เห็นคุณค่าของคุณน่ะ ตอนที่คุณยังอยู่เคียงข้างเขา ก็สื่อได้อย่างชัดเจนว่าเขาคนนั้นน่ะก็ไม่คู่ควรกับคุณค่ะ แม้เขาจะกลับมาง้อขอคืนดีด้วยวิธีการต่างๆ แต่อย่าลืมว่าเขาเองเป็นคนที่เลือกที่จะทิ้งคนดีๆอย่างคุณไปเอง เพราะฉะนั้นเขาไม่ควรจะกลับมาในวงจรชีวิตคุณอีก เพราะตัวเขาเองเป็นคนตัดสินใจเลือกที่จะเดินไปแล้วนะคะ เชื่อเถอะว่าในความเจ็บบางครั้งคุณก็จะได้บทเรียน แล้วคุณก็จะได้รู้บางทีอาจจะมีความสุขโอกาสดีๆรอคุณอยู่ก็ได้นะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าในวันที่เขาอยากจะกลับมา มันจะเป็นวันที่คุณได้หลุดพ้นละอืมนะคะ มันจะเป็นอะไรที่สื่ออย่างชัดเจนว่าตัวคุณน่ะมีความสุขมีชีวิตที่ดี แต่ตัวเขาจะมาอ้อนวอนขอกลับมาคืนดี มันก็จะเป็นวันที่คุณปฏิเสธที่จะให้คนที่เคยทำร้ายจิตใจคุณกลับเข้ามาทำร้ายอีกครั้งหนึ่ง เดินออกจากคนดีๆอย่างคุณไปเอง เพราะฉะนั้นนะคะ คุณไม่ใช่เพียงแค่คนที่แบบผ่านช่วงเวลาเจ็บปวดนะคะ แต่เชื่อเลยค่ะว่าคุณได้หลุดพ้นจริงๆ แล้วบทเรียนครั้งเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่สร้างเกราะป้องกันให้กับใจคุณเข้มแข็ง และคุณจะเติบโต สิ่งหนึ่งที่คนคนนั้นจะเสียใจที่สุดในชีวิตของเขาก็คือเขาเลือกที่จะเมื่อคุณเดินออกไปจากจุดๆนี้แล้ว เชื่อเถอะว่าความรักที่คู่ควรกับคุณรอคุณอยู่ข้างหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย